โดนแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ยามกลับคืนมาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยงามครับ โอ้โห ปลาดุกครับผม ครับพี่น้อง ยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดตอนกลางคืนกัน นี่แหละ ยังเหลือ โอ้ พี่น้อง โดนแล้วครับ โดนครับ โดนครับ คันโกงครับพี่น้อง เป็นหยังเนาะ อยู่ปะ อยู่ครับ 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 อุ้ย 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 หนึ่ง สอง อุ้ย ดุกอีกแล้วครับพี่น้อง ดุกครับผม ดุก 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 ขากลับครับผม เพิ่มเป็น โอ้ สวยๆ ครับ มาเนี่ย เป็นหยังเบิ่ง นี่ครับขึ้นว่าพี่ครับปลาไหลครับ เบ็ดผมอยู่ไหน หาเบ็ดก่อนครับ อุ้ย นี่ครับอุ้ย เบ็ดหลอดเลยครับ มีครับเบ็ด เบ็ดขึ้นมาพี่ครับ นี่ครับผม ไหลครับ ปลาไหลปลาไหล โอ้ ครับผม ปลาไหลครับผม บอกได้ป่ะเนาะ ครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับ ไหน ปลายังคือ ครับ ดุกอีกแล้วครับ กินแล้วดุกกินแล้ว นั่น อู้มีแต่ปลาดุกครับผม ปลาดุกบ้าน ปลาดุกนามันปลาดุกบ้านครับ ครับ เนี่ยครั้งนี้ครั้งนี้ครับ อยู่บ่เนาะ อู้บ่อยู่ครับ อุ้ยอยู่ครับ ปลาเข็งครับผม ปลาเข็งนี่ นี่ครับ ปลาเข็ง อู้บักนี้เลยครับ ครับปลดกันครับ นี่ครับ ไปครับ เบิ่งกัน เบิ่งครับ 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 อาจจะปลาดุกครับผมเบิ่ง โอ้ปลาดุกก็ดีครับ โอ้โห ปลาดุกหลายครับผม ปลาดุกครับผม ปลาดุก โอ้ นี่ครับ ปลาดุกครับ หมาน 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 นี่ครับ หมาน โอ้ ปลาดุกสามตัวแล้วครับ นี่ครับ ใส่เหยื่อก่อน หมดแล้วครับ ยาม นี่ครับ อะไร ปลาดุกสามครับ ปลาดุกสาม ปลาไหลหนึ่งครับ ปลาเข็งนี่ตัวหนึ่งครับ วางแรงอะไรปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ครับ ตัวมันตัวเท่านี้แหละ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับ ว่าจะได้เพิ่มบ่ ครับผม
ตอนนี้ตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับมื้อนี้ ครับ หลังจากเมื่อคืนก็ได้พอสมควรครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ตอนเช้า ปลาข่อน ฮวกข่อนครับ ปล่อย ปลาเข็งครับ นี่ฮวก ปลาเข็งน้อย
ตายแล้วครับ ฮวก นี่ครับ โอยูครับ อาจจะเป็นปลาไหลครับผม บ่โดนครับ คืนนี้สองหลังนี่ติดคู่เลยดิครับ หมุนเอเล่ครับผม อยู่บ่บุ่น หมุนครับ โอ้อยู่ครับ โอ้เสียดาย ไม่หมุนครับ ขาดไปเลยครับ เบ็ดขาดไปเลย โอ้ย เป็นว่าตอนเช้าประมาณนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปกันอยู่ในบ้านครับ ครับพี่น้อง ผลงานครับผม ปลาดุกสี่ตัวครับ นี่จะตัวงาม ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาไหลตัวหนึ่งครับ ถือว่าพอได้กินครับผม ถือว่าได้หลายเลยแหละครับทางบ้านผม นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ